ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะอยู่กับช่องTuM สองสามสองเก้านะครับผม เอาละครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับใครยังไม่กดติดตามนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม วันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของไข่กาชาของ จี จี ที มากดีกว่านะครับผมนะจริงๆแล้วผมอยากจะพูด ตั้งหลายรอบแล้วนะฮะแต่ไม่มีเวลาได้พูดสักทีนะครับแล้วก็ใน stream ในเวลาไลฟ์เนี่ยก็ลืมด้วยแล้วกันนะครับอ่ะนี้ก็ว่างแล้วอยากจะมาพูดสักนิดนึงแล้วกันนะไข่ราศีต่างๆนะหมวกราศีรองเท้าราศี combo กันนะฮะตั้งแต่มีมาเลยนะฮะถ้าเกิดย้อนกลับไปสี่ไข่ที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นไข่ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่นะฮะ ก็เริ่มมีรองเท้าราศีหมวกราศีเข้ามาแล้วนะครับผม ผมอยากจะไล่ดูนิดนึงเลยนะคือตั้งแต่ไข่ Happy New Year เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะครับหรือ หลังจากนั้นจะเป็นไข่ กระเป๋าหมีข้ามไปก่อนนะ แล้วก็ไข่พวก Bear Power Score นะไข่นี้นะครับผมที่มีหมวกราศีรองเท้าราศีด้วยแหละนะครับ แล้วก็ไอ้ไข่ ranger ที่มีประดับลาพินนะฮะแล้วหมวกราศีรองเท้าราศีนะครับผมนะ อของการันตีเนี่ยก็เป็นรองเท้าถูกต้องไหมครับ แต่ อขอพูดถึงไข่ ranger ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ก็คือของการันตีอ่ะเป็นรองเท้าราศีนะที่เอาล่ะถ้าเกิดใส่เต็มสูบเลยต้องใส่กับหมวกราศีด้วยแหละมี combo เขียนไว้ชัดเจนนะ อ่าผมอยากจะบอกนิดนึงนะคือผม ไม่เคยทำคลิปแบบนี้นะครับออกมาเลยสักครั้งหนึ่งนะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็หวังว่ามันควรจะทำให้มันดีกว่านี้ได้อะถ้าเกิดเป็นของที่มันสุดยอดก๊อตขนาดเนี้ย อ่าอยากจะให้ Gravity นะช่วยทำการันตีนะครับ สองอย่างไปเลยนะครับคุณรู้ไหมเนี่ยว่า คนเปิดไข่ ranger เนี่ย Chocolate Love เนี่ยครับคือเขาได้รองเท้าแต่หมวกเนี่ยเขาต้องไปโดนกันอีกประมาณ สองสาม หมื่นคือมันแพงมากๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่า จี ที ที เนี่ยจะให้ผู้เล่นเปิดจนกว่าจะได้หรือยังไง นะครับคุณแบบทำการันตีขึ้นมาสองอันเลยได้ไหมคือห้าร้อยฟองแรกเลือกรองเท้าไป ห้าร้อยฟองที่สองนะครับถ้าคุณอยากจะได้หมวกคุณก็เปิดอีกห้าร้อยฟองแล้วก็เลือกหมวกไปอย่างเงี้ยดีกว่าไหมครับ อ่าผมอยากให้ทางทีมงานหรือว่าอะไรก็ตามนะที่มาดูคลิปนี้หรืออาจจะไม่ได้ดูก็ตามคืออยากจะให้ปรับปรุงเรื่องของไข่แล้วกันราคาไม่ต้องไปปรับปรุงอะไรมันหรอกก็คือราคาอยู่เท่าเดิมแหละเพราะว่าคุณก็ออกโปรมาบ่อยอยู่แล้วใช่ป่ะโปรสเปนโปรใช้จ่ายโปรอะไรก็ตามคือออกมาบ่อยอยู่แล้วแหละ แล้วผมเห็นเนี่ยคือมันขัดมากเลยอ่ะคือ เวลาแบบคนจะเปิดเนี่ยเล่นเซตเล่นเซตราศีกันเนี่ย combo กันนะแล้วมันแบบมันขาดขาดเกินเกินคือต้องไปหาไปซื้อกันนะแล้วโดนแบบราคาที่แบบมันแพงมากๆอ่ะ คือมันแพงจริงๆอ่ะเออคือมันแบบโอ้โหเปิดการันตีเอารองเท้าแล้วคือต้องไป ไปเปิดหาหมวกอีกนะก็ ผมบอกเลยว่า rate จากการที่เปิดมาเนี่ยคนที่เปิดเยอะมากๆเลยที่ได้เป็นสิบสิบใบเนี่ยเขาเปิดแบบหลายหมื่นหลายหมื่นฟองเลยนะครับคือถ้าเกิดลูกชาวบ้านทั่วๆไปเปิดห้าร้อยฟองหรือว่าถ้าเกิดฟลุกได้หมวกเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยแต่เกิดว่าไม่ฟลุกเนี่ยต้องไปโดนอีก สองสาม หมื่นเลยนะก็ค่อนข้างที่จะหนักมากๆนะไข่ช็อกโกแลตแล้วก็อีกหลายๆไข่นะที่เป็น combo หมวกราศีนะไม่ว่าจะเป็นไข่สองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมาแล้วนะครับนานแล้วนะครับผมนะ อ่าแล้วไข่ Bear Power Score นะครับผมที่มีหมวก ราศีมาด้วยรองเท้าราศีมาด้วยแล้วใบบวกสิบสามเนี่ยที่ผ่านมาไข่นี่เป็นไข่ Bear Power ผมแอบนึกนิดนึงว่าไข่ก่อนหน้านี้มีกระเป๋าหมีทำไมไม่เอามาอยู่ในไข่นี้อะครับ หรือว่าทีมงานใส่ผิดหรือเปล่าไอ้ไข่ที่มีกระเป๋าหมีมามันมันไม่มีหมวกราศีใช่ไหมครับ ก็ ผมดูแล้วแบบมันทำผิดหรือเปล่าอ่ะเพราะรูปมันเป็นรูปหมีใช่ไหมควรที่จะเอากระเป๋าหมีอัมโบมาไว้ในไข่นี้ด้วยหรือเปล่านะครับผมนะไอ้ตรงนี้ก็ฝากทีมงานพิจารณานิดนึงแล้วกันนะผมว่ามันผิดรูปผิดเพี้ยนไปหน่อยอะนะ เห็นแล้วมันขัดตาเหมือนกันนะแล้วก็ combo อันนี้ไข่ ไข่ Red Rabbit เนี่ยขอไม่พูดถึงแล้วกันกระเป๋าแอมโบคือบวก บวกสิบสามเนี่ยคือในไข่ Red Rabbit เนี่ยก็ไม่มีใบบวกมาให้นะทำให้คนที่เปิดได้นะคุณรู้ไหมว่าโดนราคากัน สองสาม หมื่นอยู่ในกลุ่มนะคือแพงมากๆแล้วก็ไข่ก็ยอดไม่ดีด้วยนะถึงจะเอาโปรมาช่วยแล้วก็ยังยอดไม่ดีอยู่ดีนะ เออแล้วไข่ Bear Power Score เนี่ยมีใบบวกสิบสามมาเนี่ยแล้วคือกระเป๋าหมีมาอยู่ในไข่เนี้ย คุณลองคิดดูเล่นๆดิว่าควรจะเปิดกันเยอะขนาดไหนเนี่ย นะคือเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะเออ ก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามัน สมเหตุสมผลไหมอ่ะผมดูด้วยสายตาเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าคือใบบวกเนี่ยใบบวกสิบสามมาเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะคิดว่าเอ้ยใครเปิดได้กระเป๋าหมีไข่ที่แล้วมาก็มาเปิดไข่นี้ต่อเอาใบบวกสิบสามไปบวกกระเป๋าหมีเอาแล้วกันนะโอ้โห ผมบอกก่อนผมบอกหน่อยเถอะว่ากระเป๋าหมีเนี่ย Red Rabbit เนี่ยคือมันออกไข่ไข่ที่แล้วก็จริงแต่คุณลองคิดดูดิว่าคนคนจะไปตรัสรู้หรอว่าไข่รอบหน้ามันจะมีไข่อะไรมาผมไม่ใช่พนักงานนี่ผมไม่ใช่ทีมงานนี่ถูกป่ะผมจะไปรู้ได้ไงอะว่ามันจะมีไข่อะไรมาที่ต้องไปซื้อกระเป๋าหมีรอมาแล้วเพื่อจะมาเปิดการันตีแล้วเพื่อจะมาเปิดหาใบบวกไอ้ไข่ Bear Power Score อันนี้นะ แล้วไอ้ไข่นี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Ranger Ambo ด้วย นะเพราะว่าไข่ที่เกี่ยวกับ Ranger Ambo มันเป็นไข่ช็อกโกแลตเลิฟเนี่ยนะครับมันก็ไม่ <laughs> มันก็ไม่มีกระเป๋าหมีด้วยนะแต่โอเคคุณบอกว่าไอ้ไข่ช็อกโกแลตเลิฟเนี่ยมันใส่ประดับลาพีนใส่หมวกราศีใส่อะไรเข้ามาใช่ไหมรองเท้าราศีนู่นนี่นั่นใช่ปะโอเคก็ไม่ได้ว่ากันนะ เอออันนี้คือฝากไว้สองสามเรื่องแล้วกันก็คือเรื่องแรกนะก็ถ้าเกิดเป็น combo รองเท้าราศีกับหมวกกับหมวกราศีผมไม่รู้หรอกว่า Battle Pass ที่กำลังจะเข้ามามันจะมีหมวกราศีอะไรมาให้เลือกหรือเปล่านะแต่ผมบอกเลยว่าอีกเหลืออีกไม่กี่อาชีพข้างหน้าเนี่ยที่จะมีหมวกราศีเข้าหรือว่าอะไรเนี่ยผมถ้าเกิดว่าทีมงานนะครับปรับเปลี่ยนได้เลยอ่ะคือเปิด หนึ่งพัน ฟอร์มมึงเลือกได้เลยรองเท้ากับหมวกอ่ะผมว่ายอดจะดีกว่านี้นะอันนี้ฝากไว้คิดแล้วกันนะครับผม แล้วก็ไอ้พวกใบบวกใบบวกสิบสามเนี่ยถ้าเกิดว่ามี item ของชิ้นไหนที่อยู่ในไข่อะแล้วมันต้องบวกสิบสามนะให้เอาใบบวกเข้ามาเลยนะครับผมนะ ผมว่าผู้เล่นนะอยากเปิดอยู่แล้วแหละ เนี่ยดูรองเท้าหมีนี่นะคือคุณจะไม่บวกสิบสามก็ได้ใช่ไหมคุณจะบวกแค่สิบเอ็ดก็ได้ใช่ปะล่ะมันก็ได้ตีบอส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่คนก็อยากจะบวกสุดเนาะก็บวกไปสิบสามได้ยกเลิกขนาดของอาวุธลงนะก็คือไม่ต้องใส่ประดับเด็กแล้ว เออเนี่ยถ้าเกิดเอาเข้ามาเนี่ยเอาเข้ามาอยู่ในไข่ที่มีใบบวกสิบสามด้วยเลยมันก็จะเหมือนว่ามันก็เหมือนควบคุมไปแล้วอ่ะมันก็คือว่าคนก็ได้แบบว่าเออโอเคอยากที่จะเปิดมากขึ้นนะอันนี้ไข่ที่ผมก็ไม่ได้เปิดนะ ผมบอกยอมรับจริงๆเลยว่าไม่ได้เปิดสักไข่เลยนะครับที่ผ่านมาเพราะดูแล้วมันไม่ มันไม่สมเหตุสมผลอะไรสักอย่างเลยนะแล้วก็ ไอ้ไข่ ranger นะที่เรารอกันมามันก็ใส่แอมโบเนาะก็แรงมากๆอยู่แล้วก็ไม่ได้เปิดนะส่วนตัวเล่นสายเล่นสายแอมโบอยู่แล้วด้วยนะ เพราะว่าเปิดได้รองเท้าแล้วไงต่อเปิดได้รองเท้ามันเราก็ไม่ได้ว่าการันตีว่าเราจะได้หมวกด้วยนี่ ผมเปิดรองเท้าไปเท่าไหร่สองสามหมื่นใช่ไหมห้าร้อยฟองสองหมื่นกว่าบาทอ่ะผมต้องเสียเงินอีกสองสามหมื่นไปซื้อหมวกอีกเหรอ อันนี้ฝากให้ Gravity ช่วยพิจารณาหน่อยแล้วกันนะว่าสามารถทำได้ไหมเปิดหนึ่งเปิดหนึ่งพันฟองเลือกสองการันตีเลยอะ เลือกรองเท้าราศีกับหมวกราศีไปเลยอะทำได้ไหมอะ เออลองดูแล้วกันนะครับผมแนะนำไปนะคิดว่าทำได้อะแล้วก็ยอดน่าจะดีด้วยคนก็อยากคนก็อยากจะได้อะไรที่มันการันตีเลยนะ ก็ถือว่าดีเลยอะแล้วพวกเออขยงขยะเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นแบบว่าเป็นการลุ้นไปด้วยในตัวอะไรเงี้ยคุณได้ยอดขายเพิ่มขึ้นยอดคุณก็ผ่านคุณก็ไม่ต้องเอาไข่ Forever Score เข้ามาไข่ฉากไข่ปากนาฬิกาเอาเข้ามาวนทุกๆสัปดาห์ถูกปะคุณไม่ต้องเอาไข่นี้เข้ามานะคุณก็ ยอดคุณดีอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องเอาไข่วนเข้ามาบ่อยๆนะวนเข้ามาบ่อยๆคนมันก็เปิดแต่คนเดิมๆอ่ะที่เปิดเอาฉากเอาหินไปขายกันนะนะครับมันก็ไม่ได้ผู้เล่นที่เขาอยากได้หมวกราศีเปิดสักเท่าไหร่ถูกปะเขาก็ก็เขาไม่อยากได้นะเออเขาอยากได้ของเล่นใหม่อ่ะเออแล้วเนี่ยมันเหลืออีกไม่กี่อาชีพอะถ้าเกิดว่าปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ก็จะดีมากๆเลยผมดูสี่ไข่ที่ผ่านมานะว่าจะเป็นไข่ อ่าไข่ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่นะครับผมนะไข่ อ่า Red Rabbit กระเป๋าหมีบวกสิบสามนะฮะแล้วก็ไข่พวก Bear Power Score นะที่ผ่านมาสี่เนี่ย สามสี่ไข่ ไข่ Chocolate Love เนี่ยนะครับ ไข่ Ranger เนี่ยก็ รู้สึกแบบแปลกๆอะเนาะดูมา สี่ไข่แล้วอะมันมัน คือปรับเปลี่ยนเถอะ ถ้าอยากจะขายดีนะ แล้วก็โปรก็ออกมาอยู่แล้วอ่ะถ้าคุณแบบให้คนก็เปิดการันตีหนึ่ง หนึ่งพันฟองอ่ะห้าร้อยฟองเลือกการันตีได้หนึ่งชิ้นถ้าคุณอยากได้หมวกราศีด้วย คุณก็เปิดอีกห้าร้อยฟองแล้วคุณก็กดเลือกการันตีหมวกราศีแค่นั้นจบ คุณทำอย่างเงี้ยผมว่ายอดคุณจะดีกว่านี้เยอะมากเลยนะก็ฝาก จี ดี ที ไปพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับใครเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกระทืบไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะวันนี้มาพูดเกี่ยวกับไข่เลยไม่มีอะไรเลยพูดกับไข่เดี๋ยวผมจะไปพูดเกี่ยวกับเซิร์ฟคลาสสิกแล้วนะครับผมนะไปแล้วครับส่วนนี้สวัสดีครับ